สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้งานกีฬาเทศบาล อี พี สอง ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ช่วงค่ำๆนะครับว่า จะมีความน่าสนุกสนานขนาดไหนแต่กี้ลง อี พี หนึ่งมาแล้วนะครับสามารถ ไปดูได้เลยนะครับ อี พี หนึ่งวันนี้เราไปต่อกันนี้ อี พี สองครับ ปุนเนอร์ ลวดถึงงานดนตรีบ้างนะครับงานกินเลี้ยงปีน้องเทศบาลเฮานะครับความสนุกสนานปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับเต็มที่พี่น้องเทศบาลเหยแล้วก็ไปเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับกับครูหนานจ๊ะว๊ะ เป็นหลักฐานว่าเธอกินเหล้า เธอเธอกินเหล้า นี่ตอนอันนี้ดูโคตรครับโคตรครับโคตรไอ้เหี้ย อันนี้ อี ที อี นี่มันได้นะเนี่ยโคตรทีมชาติไทยนะเนี่ย
อ๋อมาได้กันมาได้
เออมันได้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 
มืออาชีพมืออาชีพ
ไม่ได้นะ อี ที อี ไม่ได้นะมันอะไรนี่โคตรทีมชาติไทยนะเนี่ย
เจ็ดปาดุก แปดแม่ตืน
โอ้
เก้าเหมืองจี้สิบทางเงิน ทางเงิน เทศบาลเมืองลำพูนสิบสองท้ายท้ายสุดอากาศ ได้หรือยังครับโอเคนะ พร้อม สัญญาณนกหวีดฟังให้ดีนะครับเส้นชัย เส้นชัยพร้อมหรือยังค ครับ มือไขว้หลังไว้เอามือไขว้หลังไว้ ช่างภาพถอยก่อนช่างภาพนี่ไหน เอามือไขว้หลังนะครับพร้อม เข้าที่ ระวัง แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง แตกไปสองแตกไปสอง กองเชียร์ถอยหน่อยกองเชียร์ถอยหน่อย
ขอสัมภาษณ์คนถือธงของเทศบาลแม่ตืน เมาก็ครับ มาเมาเนาะ มาเมามาเมาฮะบักกินเหล้ากินยาเนาะ เหล้ายาบักกินแข่งกีฬาอย่างเดียว โอ้อันกาเก่งมากครับ
เส้นชัยเอ้ยไม่ใช่จุดทางโน้นว่าไงพร้อมนะครับพร้อม เอออันนี้อย่างครับ ถูกต้องหรือยังครับ ฝั่งนี้พอเด้อไว้เด้อ ฝั่งโน้น ประตูต่อไป ใช่ แม่ตืน อากาศเหนือ อากาศเหนือตัดกันกอเบี้ยวกอ มาเพกา มันสลับกันนะ กรรมการเช็คให้ดีไข่น้ำแตกเออไข่น้ำแตกว่ะ ไข่ทำแตก นะครับ เอา ไข่น้ำไข่น้ำไข่น้ำ เร็ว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  เร็ว ไม้สามแล้วไม้สาม ไม้สามแล้วไม้สามระวังเต้า สุดท้ายท้ายสุดกรรมการช่วยเช็คด้วยกรรมการช่วยเช็คด้วย ปุ๊บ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  เอาแล้วชนะกันด้วย
ทางแรงงานหมอมาครับแต่ตอนนี้มีเจ้านายมาสองคนครับ
ตกไทยดอกช้างคืนทุ่งหลวงทุ่งหลวง
ชนะเลิศของเรานะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงนะคะ ว่าท ร้อยเอกปานพลตาปิงนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงด้วยค่ะขอบพระคุณแรงค่ะ ท่านนายกเอกพลชุมอินบนเวทีให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ รายการแข่งขันกีฬาประเภทวิ่งลิงอุ้มแตงชายค่ะ วิ่งลิงอุ้มแตงชายที่สามเทศบาลตำบลแม่แรง มาเลยค่ะ เชิญค่ะที่สองวิ่งลิงอุ้มแตงชายค่ะเทศบาลตำบลม่วงน้อย มา โอ้ยเอาถ้วยไปไว้ไหนเนี่ย วิ่งลิงอุ้มแตงชายนะคะ ที่หนึ่งวิ่งลิงอุ้มแตงชายได้แก่เทศบาลตำบลบ้านโฮงค่ะ ลำดับต่อไปเลยแล้วกันนะคะขออนุญาตนะคะ ประกาศผลวิ่งลิงอุ้มแตงหญิงนะคะวิ่งลิงอุ้มแตงหญิงที่สามค่ะเทศบาลตำบลป่าไผ่ค่ะ เทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะที่สามวิ่งอุ้มแตงหญิง และที่สองนะคะ ที่สองวิ่งลิงอุ้มแตงหญิงเทศบาลตำบลประตูป่าค่ะ หัวหน้าฟอร์ดหัวหน้าฟอร์ดนำทีมหน่อย เชิญค่ะ แสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลเวียงยองด้วยนะคะวิ่งผลัดคีบปิงปองชายค่ะ ที่สองค่ะที่สองวิ่งผลัดคีบปิงปองชายเทศบาลตำบลบ้านโฮงค่ะ และนี่นะคะชนะเลิศวิ่งผลัดคีบปิงปองชายเทศบาลตำบล ลำดับต่อไปค่ะวิ่งผลัด คีบปิงปองหญิงนะคะ มาบำรุงเลยค่ะ แสดงความยินดีกับผู้เข้ารางวัลด้วยนะคะ ค่ะวิ่งผลัดคีบปิงปองหญิงเทศบาลตำบลบ้านโฮง ที่สองค่ะที่ส วิ่งตะขาบหญิงเทศบาลตำบลแม่ตืน แม่ตืนก็ไม่ธรรมดานะคะ
ครับวันนี้เจอกันที่ลำพูนนะครับ ครับผม โอเค
ปีที่แล้วเจอกันครั้งหนึ่งปีนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผม ครับผม
ยินดีครับ
ทางไอครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไอเสมาครับผม
ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโลก